สวัสดีครับผมนะฮะก็ชอบที่จะคุยวานะครับผมในวันนี้นะครับผมก็จะมาเร็วครับผมแล้วครับ
จ้า
เร็วไป
อ่าดูเกินโอเคไปเลยเลยสำหรับ
ก็ วันนี้ผมชอบที่จะคุยวานะครับสำหรับคลิปนี้นะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนใครชอบอย่าลืมไลค์นะ
อ่า
โอเคครับวันนี้เราก็จะมาโชว์สิบพฤติกรรมการซ่อนแอบไปดูกันเลย สองหนึ่ง อ่านเว้ย
สามสองหนึ่งหานะ มันอยู่ไหนกันวะเนี่ย ไม่อยู่บนหลังคากันหรือเปล่า ไม่เจอว่ะ มันอยู่ไหนวะ จะหาแล้วนะ โอ้นี่ไงโป้งโป้งเนี่ยโหแอบไม่มีเลย
เฮ้ยแอบตรงไหนกันวะ เนี่ยมึงเอาไปด้วยไปแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเจอแอบแล้วแอบแล้ว
แอบแล้วเหรอ
ไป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 
โอ้เชยกูเอาไงดีวะ วิ่ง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  โอ้ยเฮ้ยกูแอบไหนดิเนี่ย นี่ก็ได้วะ นายอ่ะ โหไปอีกแล้วไอ้เหี้ยอะไรวะไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยกูไม่อยากเป็นแล้วนะไม่อยากเป็นอ่ะไม่อยากเป็นอ่ะ กูไม่อยากเป็นอ่ะทำไมล่ะมึงต่อยหัว
อยู่ไหนกันวะ ไปหากัน หมายว่าสั่นสั่นกูหากูปวดหลังแล้ว
สามสองหนึ่งหาแล้วนะ
ไปแอบไปแอบดูดิ ไอ้กันกันไปแอบดูไปแอบดูดิ มันยัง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  เฮ้ยมาแล้ว
มันอยู่ไหนวะ
เฮ้ยโทรศัพท์มาว่ะ ฮัลโหล อ๋อ ก็แกพูดนะ ไม่ได้ไทยอินใช่ไหมฮะ เฮ้ยคุณโทรศัพท์ก่อน ใช่ฮะ อ๋อไปบ้านบ้านเลยเหรอ
หนึ่งเอาละครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปเอ่อสิบพฤติกรรมคนซ่อนแอบนะฮะถ่ายตั้งแต่แสงยังมีนะฮะตอนนี้มืดแล้วนะฮะก็เลยต้องใช้น้ำโมในการส่องแฟลชนะฮะก็มีสมาชิกใหม่ด้วยนะฮะเบสทักทายหน่อย
ฮัลโหลยังไซโยนี่ฮาวสบายดีไหม
ชื่อเบนนะ อ่ะแล้วก็ต้องขอตัวลาไปก่อนคือคลิปนี้นะครับอย่าลืมไลค์ subscribe แชร์ช่อง JingJian KvinKY นะครับเอ่อที่สำคัญที่สุดอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ